กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมก็อยู่ผมนะเกมใหม่สโตร์ไทยล่าสุดมาแล้วจ้า ไม่รู้แนวอะไรนะฮะ <laughs> ก็เป็นแนวสัตว์ประหลาดต่อสู้กันนะจัดทีมนะผมประมาณนั้น ก่อนจะเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอ Top Up นะมีทุกเกมในสโตร์ไทยใหญ่ๆมีหมดเลยไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact Free Fire นะ Call of Duty นะแล้วก็ Summoners War Chronicle Summoners War ปกติแล้วอีกหลายๆเกมเยอะแยะมากมายนะจักรวาลของ Ragnarok นะอีกหลายๆเกมนะแล้วก็โดยเฉพาะแพ็ค Harry Potter นะใครยังเล่นอยู่นะใครเป็นสาวก Harry Potter ไม่ควรพลาดนะฮะแล้วก็อีกหลายๆเกมในสโตร์ไทยนะฮะ ไม่ควรพลาดก็จะมีอีกหนึ่งที่ผมแนะนำนะแพ็คนี้ก็น่าสนใจนะเอาเดอะเพจแล้วอีกหลายๆเกมนะทักไปที่เพจจะมีแอดมินคอยบริการนะสะดวกรวดเร็วทันใจท่านแน่นอนเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพนะครับผม มาดูทางตัวเกมนะฮะ นี่ให้ลากสัตว์ประหลาดลงมาตรงตารางนะฮะเหมือน Auto Chess ลงสู้กันอะไรเงี้ยเนาะ ดึงตัวละครใส่กันนะฮะประมาณนั้น เหมือน Illusion Connect นะฮะ อันนี้เรามีตัวเล็กๆตัวหนึ่งแล้วตอนนี้เราก็ลงหมีไปนะผม นี่ก็ตัดฉากต่อสู้มาก็เจอฮิปโปนะฮะ ฮิปโปเจอกับหมีนะครับ ส่วนไอตัวเขียวๆนี่ก็เป็น ลูกกระจอกคอยยิงเสริมนะผม เราเดินได้ไหมวะ เดินไม่ได้ครับเลื่อนได้แต่ฉาก ทำไมไอฮิปโปมันเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาได้ นี่ฮะเรากดลูดฉากมาได้นะฮะ ทำภาพสวยนะฉากสีสันโอเค นี่เราชนะไปนะผม อย่าบอกนะว่าเราเป็น เนี่ยอย่าบอกนะไอตัวเล็กๆเราเนี่ยคือตัวเราแม่ทัพเรานะ นี่ลงหมีไปเหมือนเดิม ตัวนี้ต้องให้ อ๋อไม่ต้องว่ะลงได้เลย อยู่หลังหมีก็ได้ นะครับผม ก็จะมีทั้ง sell และ go นะฮะซื้อ อันนี้เราจะมี2ตัวนะผม นี่ เอ้ากบ warp ได้ด้วยอ่ะ อันนี้ยังเป็น คูณ1อยู่นะครับผม นี่มีคำรามใช้ skill นะผม ทำภาพสวยนะแต่ว่า ต้องลองดูว่ามันมีกระชงกระชาอะไรไหมนะ เนี่ยบวกโกมาแล้วนะครับผม แล้วก็ใช้คาถาได้นะครับนี่ ใส่เข้าไป ใส่ให้ตรงนะครับผม อันนี้ก็เหมือน เป็นบัฟให้เราทีมเราเนาะ ใส่ให้หมดเลย ก็จะเหลือแค่10โกนะฮะ ปุย ปุยเร็วปุย สับเขาให้ปั๊บ พับเขาให้ เนี่ย เก่งเลย ฉากก็สวย แต่ว่าไอตัวหลักเรามันไปเหมือนศัตรูไม่ค่อยดีตรงนี้เลยนะดูดิ <laughs> น่าจะเปลี่ยนชื่อได้ มาแล้วครับเดี๋ยวจะมีตรงคงตั้งค่านะฮะเฮียเฮียดูมันทำน่ารักดีนะครับผม เบลเบลใครเครียดดูนะฮะ ใครเบื่อเกมหนักๆสมองก็ ลองมาเล่นเกมนี้ดู สโตร์ไทยใหม่ล่าสุดเนี่ยทำไมมันค้างอ่ะ อ้าว continue create your account and claim คืออะไรวะ อ้าว ค้างไปเลยครับผมทำอะไรไม่ได้เลย เฮ้ย LD Player เฮ้ย เนี่ยการ์ดจอผมไม่ถูกกับ LD Player นะ โอ้โถขออภัยด้วยนะ ค้างอีกแยะ จริงๆนะ LD Player ผมไม่รู้เป็นอะไรนะ มันไม่ถูกกับการ์ดจอผมเลยนะโปรแกรมเนี้ย ไม่โหลดไม่อัพไม่อะไรขนาดผมโคลนนิ่งเวอร์ชั่นใหม่แล้วนะ เนี่ยไม่ตอบสนอง อะไรวะ ยังไงก็ขออภัยด้วยนะตัวเกมมันก็ประมาณนี้แหละนะ ไม่ไงตอนแรกผมจะลองอีกเกมหนึ่งไงเพราะว่าผมลองทุกโปรแกรมไม่ได้ ผมก็เลยลองโปรแกรมนี้ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยถูกโฉลกกับผมนะ ขออภัยด้วยกันคลิปนี้ fail นะฮะ ภารกิจล้มเหลว แต่ก็ได้เห็น gameplay อยู่นะทุกคน ก็เอาไปเล่นกันแล้วกันเนาะประมาณนี้ ยังไงต้องขออภัยด้วย ขออภัยด้วยมันไม่มาเลยเห็นไหมมันค้างเลยอะ แปลกว่ะ งง เป็นตลอด เนี่ยต่อไปผมจะเลิกใช้แล้ว LD Player ไม่เหมาะกับเครื่องผมเลย ไปดูนะ มาไหม เสียเวลาเลยครับ ว่าจะเปิดระบบยาวๆ ไม่มาครับผม โถ่ย ชาวบ้านจะช่องด่าผมตายอย่างงี้ เกมอะไรครับพี่ มาแล้วมาแล้ว โถ่ย อ๋อ มันให้สร้าง password อีเมลถึงจะ login ไปเอาของได้ต่อ เนี่ย user อีเมลแล้วก็ enter แล้วก็ไปรับของต่อประมาณนั้นนะท่าน สมพอมันค้างตรงนี้ แล้วก็ sign up นี่ login sign up user password อีเมลแล้วก็ password แล้วก็ตกลงไปเนาะประมาณนี้ ประมาณนั้นผมขี้เกียจสร้างนะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้ fail หน่อยขออภัยด้วยนะฮะ ยังไงก็ เดี๋ยวนะทวนอีกแป๊บนึงเผื่อคนเขาอยากเล่นเนาะ login นี่คือเราใส่ที่เรา sign in ก่อนแล้วนะ sign in หรือ sign in เนาะ ถึงจะไป login ได้นะฮะก็ใส่แค่อีเมลกับ password เพราะฉะนั้นเราต้องมา sign in หรือ sign in นะฮะก็คือใส่ username ชื่ออะไรนะฮะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไปนะครับผม enter password ก็ใส่ไปปั๊บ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 สำคัญคืออีเมลนะฮะอีเมลใส่ไปแล้วก็ password ของอีเมลเนาะประมาณนี้หรือไม่ก็ password อันนี้ นี่โชว์ password ไปนะครับผม แล้วก็ sign in หรือว่า accept ก่อนนะติ๊กถูกแล้วก็อันนี้ แล้วกด next ไปนะฮะมันจะพาเข้าเนาะแล้วก็มาใส่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ next ไปเลยนะฮะก็แค่นั้นเองเนาะใครจะเล่นเกมนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมยังไงก็ โปรแกรมในรอมันบั๊กขออภัยด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กด subscribe เจอกันใหม่สวัสดีครับผม